สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Seven Knights นะครับ วันนี้เราจะมาดูว่า patch ที่อัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีพื้นที่ที่ไม่รู้จักเข้ามา เราจะมาดูกันว่าพื้นที่นั้นเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็กดมาที่คอนเทนต์แล้วก็ไปพื้นที่ที่ไม่รู้จัก วันนี้จะมาเล่นเหมืองใต้ดินกันนะครับ ซึ่งเหมืองนี้สามารถ ที่จะเข้าได้จะต้องเก็บแต้มให้ครบ 1,000 แต้ม โดยการผจญภัย map อะไรก็ได้ครับ ให้ครบ 500 กุญแจ เพราะว่า 1 กุญแจเราจะได้ 2 แต้ม 500 กุญแจก็จะเป็น 500 คูณ 2 ก็เท่ากับ 1,000 แต้ม เราก็จะมาดูกันเลยนะครับว่าเหมืองใต้ดิน ส่วนทีมที่ใช้ก็จัดไปก่อนมั่วๆเลยครับ เหมืองค่อนข้างง่ายกว่าที่คิดนะครับ เหมืองนี้รู้สึกว่าจะไม่จำกัดเวลานะครับ แต่ว่าต้องฆ่ามอนเตอร์ให้ตาย ด้านบนมันจะบอกอยู่นะครับว่ามี monster ทั้งหมดกี่ตัวในแต่ละรอบ แล้วก็ในรอบที่ 2 รู้สึกว่า monster จะเก่งขึ้นนะครับ อันนี้ต่อไปเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ จะมีทั้งหมด 13 ตัวด้วยกัน
Celestial Light!
ซึ่งรอบสุดท้ายนี่อึดพอสมควรเลย
Celestial Come, true form. Celestial Shield, protect us!
โชคดีนะเนี่ยที่มีการห้าเป้า
Come, true form.
แล้วก็จบการต่อสู้แล้ว เรามาดูกันว่าของรางวัลที่ได้จะเป็นอะไรกันบ้าง
Come, grovel beneath me.
ซึ่งตอนแรกๆด่านก็จะง่ายหน่อยนะครับ แล้วก็มาหลังๆก็จะยาก ของรางวัลที่ได้ก็คือชิ้นส่วนการปลุกพลังอุปกรณ์ 15 ชิ้นส่วนการปลุกพลังสมดุล 1 ผนึกอัปเกรด 5-6 ดาว 1 กุญแจ 40 ดอก แล้วก็ เลือกธาตุ 4 ดาวนะครับ เรามาดูกันว่ามันจะเข้าได้อีกไหม เข้าไม่ได้แล้วนะครับ เราก็ต้องเก็บแต้มให้ครบ 1,000 แต้มเพื่อจะเข้าไปเอาของเหมือนเดิม ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้มีเสียงรบกวนจากด้านนอกนิดนึง ถามว่าของรางวัลในด่านคุ้มไหม ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราจะต้องเสียกุญแจเกือบ 500 ดอก แต่ได้ชิ้นส่วนมาปลุกพลังแค่ 1 ชิ้น ที่เอาไว้ปลุกอัศวินนะครับ
May delivers good news!
วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับ มีอะไรก็สามารถติชมกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ